ความเชื่อโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็จะให้ไปมูนั่นมูนี่ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นความเชื่อในลักษณะของพุทธนะครับครูบาผมจะยกแบบในลักษณะของด้านความร่ำรวยอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดคนที่ศรัทธาในพุทธเนี้ยควรต้องทำอะไรครับครูบา
ผู้มีสติย่อมมีปัญญา การมูเป็นกำลังใจ เครื่องรางของขลังหรือหมอดูร่างทรงหรือเกี่ยวกับพวกสายมูทั้งหมด เป็นจิตวิทยา ฟังให้ดีนะ เป็นจิตวิทยา เสริมสร้างกำลังใจ กับผู้ที่ไม่มีกำลังใจ ให้มีกำลังใจ เป็นเรื่องของจิตใจอีกแล้วเนี่ย เมื่อจิตใจมีกำลังใจมีความเชื่อมั่นว่าได้ อำนาจจิตนั้น ย่อมมีกำลังขึ้นมา เมื่อจิตมีกำลังสติปัญญาย่อมมี ก็จะมีกำลังใจในการทำงานทำการเห็นไหม ก็ได้ขึ้นมา ยิ่งหนักกว่านั้น ถ้าใครมีสมาธิ นะฝึกสมาธิได้ด้วยอำนาจจิตตัวนี้มีกำลังมากแต่สามารถ เข้าถึงความสำเร็จได้อย่างง่ายมัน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 สำเร็จโดยที่ว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เขาก็ว่าเป็นเพราะสายมู เป็นเพราะเทพดลบันดาลสิ่งนั้นดลบันดาลจริงๆไม่ใช่อำนาจจิตของเราที่มันมีกำลัง นะยกตัวอย่าง โยมหลายคนเนี่ยที่ฝึกสมาธิเนี่ย พอจะไปซื้อของเนี่ยหรือจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะขายให้โดยง่ายและ ได้ดังที่เราปรารถนา อย่างครูบาทำลงลงหล่อพระ ครูบาพูดราคาพระนี่เขาไม่ต่อ